เริ่มแล้วนะคะ ต่อจากเมื่อตะกี้นี้นะคะ ท่านบอกว่า อุปมาฉันนั้นเหมือนกันคือ การพิจารณาดังต่อไปนี้ของภิกษุ ย่อมมีอุปการะมาก ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็คือในกุศลเนี่ย ไม่ได้หมายถึงความคิดถึงการทำบุญทำกุศลนะคะ แต่หมายถึงกุศลชั้นสูง คือการดับทำลายโลภะโทสะโมหะ อันเป็นหนทางสู่พระนิพพานแล้วนะคะ ก็คือต้องพิจารณาว่าเรามีความโลภหรือไม่มีความโลภ เรามีจิตคิดให้ร้าย หรือไม่มีจิตคิดให้ร้าย เราถูกความหดหู่ง่วงงุนรัดดึง หรือปราศจากความหดหู่ง่วงงุน เราฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่าน เรามีความลังเลสงสัย หรือพ้นความลังเลสงสัยได้แล้ว เรามีความโกรธหรือไม่มีความโกรธ เรามีจิตเศร้าหมอง หรือมีจิตไม่เศร้าหมอง เรามีกายกระสับกระส่าย หรือมีกายไม่กระสับกระส่าย เราเกียจคร้านหรือปรารภความเพียร เรามีจิตไม่ตั้งมั่น หรือมีจิตตั้งมั่น ถ้าหากว่ามีอกุศลพวกนี้ คือมีความโลภ มีความคิดร้าย มีความหดหู่ มีความฟุ้งซ่าน มีความลังเลสงสัย ความโกรธ มีจิตเศร้าหมอง มีความกระสับกระส่าย มีความเกียจคร้านจิตไม่ตั้งมั่น ถ้าเป็นอย่างนั้น ภิกษุก็ควรทำฉันทะ ความพยายาม ความอุตสาหะ ความตั้งใจ ความไม่ท้อถอย เจริญสติและสัมปชัญญะ อันมีประมาณยิ่ง เพื่อละธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นเสีย เหมือนคนที่มีผ้าถูกไฟไหม้ มีศีรษะถูกไฟไหม้ รีบทำผ้าหรือศีรษะนั้นให้ไฟดับไปฉะนั้น พิจารณาถึงตนเองนะคะว่าเป็นยังไง เป็นยังไงคะ
ก็เหมือนกัน ก็ตัดไม่อย่างนั้น เราเรื่อยๆความคิดเราเรื่อยๆปรุงแต่งเรื่อย
คาดว่าพี่คาซึน่าจะมีความเกียจคร้านอยู่โดยมาก
คือ
ขี้เกียจ
ใช่ครับ
แล้วก็มีจิตไม่ตั้งมั่น
ใช่ครับ
ท่านจึงได้บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ให้ทำฉันทะ คือให้ทำความพอใจ ยินดี ที่จะฝึกที่จะปฏิบัติให้มากขึ้น ยินดีที่จะชำระจิตให้บริสุทธิ์ให้มากขึ้น แล้วก็ให้ทำความพยายาม ความอุตสาหะ ให้ตั้งใจ ไม่ท้อถอย เจริญสติสัมปชัญญะให้มีประมาณ ให้แบบเจริญสติสัมปชัญญะให้มาก เพื่อละอกุศลเหล่านั้น ความขี้เกียจ ความที่จิตไม่ตั้งมั่น เป็นสภาวะของอกุศลที่ต้องละ แล้วต้องเจริญสติสัมปชัญญะให้มาก ทำความพอใจที่จะทำให้มากขึ้น ทำความพอใจที่จะชำระจิตให้มากขึ้น แล้วก็มีความเพียร มีความพยายามให้มากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่ท่านบอกไว้
อืม ใช่ครับ ถูกต้อง
ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าในการฝึกอะค่ะ จะมีคำตอบของปัญหาทุกอย่างอยู่แล้ว เหลือเพียงแค่เราต้องลงมือทำ วิธีการที่จะแก้ที่บอกว่าขี้ลืมนึกไม่ค่อยได้ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วก็ทำได้แค่1หรือ2ครั้ง จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้แค่นี้ไม่ได้ จะต้องแก้ด้วยนี่ค่ะที่ท่านบอก ให้มีความเพียร ให้มีความพยายาม ให้ตั้งใจให้มากกว่านี้ ให้ทำสติสัมปชัญญะให้มีมากขึ้น มีกำลังขึ้น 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 อันนี้แสดงว่ากำลังของสติสัมปชัญญะน้อย
อืม
จึงทำให้นึกได้ไม่บ่อย อกุศลเกิดได้บ่อยกว่า ดังนั้นวิธีแก้คือทำให้มากขึ้น ฝึกให้มากขึ้น เจริญให้มากขึ้น หาหนทางของการฝึกให้บ่อยขึ้น และทำให้สติสัมปชัญญะมีกำลังมาก เพื่อจะทำให้เกิดภาวะของความกำหนดรู้และระลึกได้บ่อยขึ้นค่ะ ทีนี้พอเวลาที่จะเจริญจิตตานุปัสสนาอย่างนี้ค่ะ พี่คาซึลองใช้โทรศัพท์แล้วเสิร์ชหาดูคำสอน ลองเสิร์ชหา จิต ว่าแบบ จิตนะคะ ในพระไตรปิฎกอะค่ะ ลองเสิร์ชหาดูสิคะ แต่แบบเสิร์ชหาเป็นภาษาญี่ปุ่นไปเลยนะคะ พี่คาซึจะได้อ่านและเข้าใจได้ง่าย
ยาวมาก
น่ะมีคำสอนเกี่ยวกับจิต ในพระไตรปิฎกอยู่ใช่ไหมคะ
ภาษาญี่ปุ่นยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่า มีความหมายยาวมี
เวลาที่เสิร์ชหา
ด้วย
อันนี้เป็น ในเว็บไซต์เดิมที่เคยดูไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะเป็นพระไตรปิฎกนะคะ
ครับ
แล้วแบบนี้ค่ะ พอเวลาที่ อยากจะรู้หรือว่าอยากจะศึกษาปุ๊บ ก็เปิดหาในพระไตรปิฎกได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอเปิดหาเสร็จปุ๊บเราก็อ่าน
ครับ
ทำความเข้าใจ พอทำความเข้าใจเสร็จแล้ว ลงมือฝึกลงมือปฏิบัติ อย่างเช่นในตอนนี้สิ่งที่ท่านให้ทำก็คือ เจริญกำลังของสติปัฏฐานให้มากขึ้นกว่านี้ กำลังของสติสัมปชัญญะมีน้อย ไม่พอจะทำให้เกิดความระลึกได้บ่อยๆ
ก็เป็น เรื่องยาวมากทำยังไงครับต้อง
มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วนี่คะ
ใช่ครับ
พี่ขาซื้อก็อ่านได้อยู่แล้ว
มันต้องยาวอยู่แล้วแหละเพราะมันทั้งบทเลย
อ๋อ เยอะ
มันเรื่องจิตตานุปัสสนาเพราะฉะนั้นมันเยอะ
แต่พวกตัวนี้ของอะไรครับอันนี้ก็ทั้งหมดก็เป็นใช้เวลานานมากวันหนึ่งได้หรือเปล่าเพราะว่าต้องเข้าใจความหมายอะไรด้วย
แล้วแต่พี่ค่ะซื้อค่ะ
อืม
เพราะนี่คือวิปัสสนา
อืม
ที่ผู้ศึกษาทุกคนต้องศึกษาด้วยตนเอง
อืม
ศึกษามากแค่ไหน ก็เข้าใจได้มากเท่านั้น ศึกษาได้น้อยเข้าใจได้น้อย
อ๋อ อันนี้ก็จิตใช่ไหมครับอันนี้ภาษาไทย มีด้วยนะครับ งั้นภาษาญี่ปุ่นก็มีภาษาไทยก็มี เรื่องจิตใช่ไหม
หมุนหัวเลย อังคุตตรนิกายทุกขนิบาต มันไม่ใช่จิตตานุปัสสนานี่นะ
ที่หาเป็นจิต ก็มี
อังคุตตรนิกายมันไม่ใช่จิต
เป็นของจิตภาษาไทย
ภาษาไทยก็จอสระอิตอเต่า
ถ้าเป็น ใช่ใช่ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ เหมือนภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นคำเดียวกัน
มีหมดค่ะ
อันนี้มีอยู่นี่แน่นอน
ใช่ค่ะ
มีใช่ไหม
มีอยู่ในนี้อยู่แล้ว เพราะ จิตคือเรื่องที่พระพุทธองค์สอนอยู่กับแทบทุกเรื่องอยู่แล้ว เพราะสิ่งที่สอนสอนเกี่ยวกับเรื่องของจิต ไม่ว่าบทไหนก็มีจิตทั้งหมด
อืม
ขันธ์ห้าเป็นจิตไหมคะ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของขันธ์ห้าทั้งหมดก็เป็นจิต ทุกข์เป็นเรื่องของจิตไหมคะ
ถูกก็จริง
เรื่องของทุกข์ทั้งหมดก็เป็นจิต
ทุกเรื่องจริง
ฌานเป็นจิตไหมคะ
ใช่
ค่ะ ฌานทั้งหมดก็เป็นจิต
อืม
แทบจะทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ก็เป็นจิตหมดอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ท่านจะพูดถึงนัยยะไหน ส่วนอันเนี้ยค่ะ เขามี 2.1 2.2 2.13
ย่อย
ก็น่าจะเป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือ 1 เรื่อง 2 เรื่อง 3 เรื่อง 4 เรื่อง 5 เรื่อง อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เรื่องเดียวยาวจากบนลงมาล่าง
อ๋อ
เนี่ยค่ะ ก็พี่คาซื้อดูตัวเลขอะค่ะ แล้วมันเป็นภาษาญี่ปุ่นมีอยู่แล้ว พี่คาซื้ออ่านเสร็จ จะต้องสามารถเข้าใจได้ว่า
อ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่น
เป็นกา
เขาเขียนว่าหนึ่งสองสาม
มันเป็นข้อข้อข้อ
รพูดคนละเวลา และคนละเรื่องอยู่แล้ว ไปอ่านภาษาญี่ปุ่น
อืม
แล้วน่าจะเข้าใจค่ะ
ครับ
หน้าจอดับนะคะ
เพราะอันนี้พูดถึงเรื่องอันนี้เลยไม่ได้อ่าน
ทีนี้กำลังของสติปัฏฐานสี่นะคะ สติสัมปชัญญะและกำลังของจิตมีน้อย เพราะฉะนั้นต้องฝึกกำลังของจิตให้มากตอนนี้บ่ายสามครึ่งค่ะ ต้องฝึกกำลังของจิตให้มาก ก็ถ้าหากว่ามีน้อยทั้งคู่ก็แสดงว่า ฝึกน้อยกันทั้งคู่ค่ะ ฝึกที่สิ่งที่ฝึกน้อยน่าจะเป็นฝึกตอนลืมตา เพราะว่าเวลาที่นึกไม่ค่อยได้ คือการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ แล้วไม่ค่อยได้ทำ ท่านก็เลยบอกว่าต้องพยายาม ต้องอุตสาหะ ต้องตั้งใจ ต้องไม่ท้อถอย
ตั้งใจอยู่นะ
ค่ะ
ตั้งใจอยู่
ค่ะ
ไม่ท้อถอยอยู่
ท้อถอยอาการของคนท้อถอยก็คือ พอแบบโอ๊ะเรานึกไม่ได้ก็โอ๊ะมันนึกไม่ได้เลย แล้วก็จมอยู่กับแค่ความรู้สึกของตัวเองที่บอกว่านึกไม่ได้ แต่ไม่พยายามบอกกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรให้นึกได้บ่อยกว่านี้ ทำให้ได้ถี่กว่านี้ ผู้ที่ไม่ย่อท้อและไม่ท้อถอยคือหาหนทางเพื่อสู้ให้ชนะ
อืมใช่
ส่วนคนที่ท้อถอยคือเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไป
อืม
นึกไม่ค่อยได้ก็ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ ไม่ใช่ผู้ฝึกที่ดี ผู้ฝึกที่ดีได้เท่านี้ไม่เอาแค่นี้ เอาให้ได้มากกว่านี้ เพราะต้องเป็นผู้ชนะ ใน 12 ชั่วโมง ที่อกุศลเกิด แล้วรู้ไม่ทัน จะต้องน้อยกว่าเวลาที่รู้ทันแล้วกำหนดสติ เวลาของการกำหนดสติได้ต้องมากกว่าเสมอ จะอยู่ได้ยาวหรืออยู่ได้สั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถในการประคับประคอง แต่ถ้าเป็นผู้ฝึกที่ตั้งใจฝึกจริงๆ ก็จะพยายามหาหนทางให้ประคองกำลังของสติให้ได้นานๆด้วย ดังนั้นในตอนนี้ก็จะต้อง นี่แหละค่ะไปฝึก ให้มากขึ้นและไม่ท้อถอย ทีนี้ อันนี้มัน วันพฤหัสนะคะ แล้วก็ วันศุกร์คือพรุ่งนี้ว่างด้วยไหมล่ะคะ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ฝึก ทำทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้ เพราะเดี๋ยววันเสาร์ปิ๋วจะไม่อยู่กลับมาอีกทีวันจันทร์ แล้วก็จะได้เจอกันอีกทีก็คือวันอังคารเลย นะคะ นี่บ่ายสาม ถ้าจะให้รถไม่ติดก็สักบ่าย 4:30พี่ขาซื้อออกจากบ้านรถก็จะไม่ติด
ครับ
เพราะว่าถ้า 5 โมงเย็นรถจะติด แล้วเดี๋ยวพี่ขาซื้อจะเหนื่อย
ครับ
<laughs> ขับรถเหนื่อย
แต่ไม่เป็นไร
ค่ะ ทีนี้
ครับ อืม
ตอนนี้ บ่าย 3:30ก็อีก1ชั่วโมงนะคะ อีก1ชั่วโมงเนี้ยค่ะ ก็คือ ฝึกเจริญ กำลังของสติไป วิธีเติมกำลังของสติ ให้สติสัมปชัญญะเกิดขึ้นได้บ่อย ถี่ และเร็ว ขึ้นกว่าเดิม หน้าจอดับนะคะ บ่อยถี่และเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ก็คือ เดินจงกรม
จงกรมอยู่ ที่บ้าน
เดี๋ยวเดินจงกรมให้ปิ๋วดูนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าเดินยังไงนะคะ
แต่ผม
คะ
ก็ ทุกวันทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็วันหนึ่งก็เสร็จแล้ววันหนึ่งก็เสร็จแล้วอยากจะ ก็ตั้งใจจะปฏิบัติ วันหนึ่งก็เสร็จแล้วแค่ วัน
อะไรเสร็จแล้วคะ
แต่ยังไงก็ ไม่ใช่ว่า ทุกวันทุกวัน มีความคิด อกุศล อารมณ์ใหญ่ๆก็น่าจะรู้ทันนะครับรู้แล้วก็เอาออกนั่นที่ก็พิจารณาแต่เรื่องคิดว่าเล็กๆก็คิดว่าเข้ามาอกุศล แล้วก็ อารมณ์เล็กๆคิดว่าไม่ทัน แต่อกุศลใหญ่ๆ อารมณ์ใหญ่ๆก็น่าจะ รู้แล้วก็ พิจารณา อยู่นะครับเป็นประจำแต่เป็นน้อย12ชั่วโมงก็คิดว่า ประมาณ10นาที20นาที30นาที <laughs> ก็น้อยไปนะครับนอกจากนี้11ชั่วโมงก็ ครึ่งก็
อะไรคือ12นาที13นาทีอะคะ
ใช่ ก็รู้ตามแล้วก็พิจารณา
พิจารณายาวทีหนึ่ง12นาที
ไม่ใช่ครับเป็น รวม ทั้งหมดนะครับ1วัน12ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ ประมา
12ชั่วโมงกำหนดสติได้12นาที
ณ นั่นนะครับ
อ๋อค่ะ เติมให้มากขึ้นวิธีการเติมกำลังของสติสัมปชัญญะให้มากขึ้นเดี๋ยวเดินจงกรมค่ะเดี๋ยวจะดูให้ค่ะ ไม่รู้ว่าแดดข้างนอก ยังร้อนอยู่ไหม ถ้าหากว่าแดดข้างนอกไม่ร้อน
ไม่รู้อยู่ที่นี่ก็
ตรงนี้ระยะทางสั้นเกินไปค่ะเดินระยะสั้นเพียงเท่านี้จะเวียนหัว ต้องระยะของการเดินให้ยาวกว่านี้อีกหน่อยค่ะจะเดินแล้วไม่เวียนหัวนะคะ
เดี๋ยวอย่างไร
แล้วเดี๋ยวค่ะ
ยังอยู่นะครับ
ยังอยู่ค่ะใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเดินยังไงเดี๋ยวปิ๋วดูให้นะคะ ค่ะ พี่ค่ะซื้อ หาจุดได้เลยนะคะ เลือกได้เลยว่ากะว่าจะเดินตรงมุมไหนยังไงดีข้างนอกหรือว่าข้างในดีคะ
ข้างนอกมีไม่มีแดดมีไหมครับ
แดด ลองดูอะค่ะ จะเดินตรงไหนแบบว่าบอกได้
จริงๆข้างนอกดีกว่าใช่ไหมครับ
ได้หมดตรงไหนก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็ได้
ตรงที่ที่ไม่ชนกันเองค่ะ
เดี๋ยว ขอห้อง
ค่ะได้เลยค่ะ
เอ๊ะไปถอดของแม่ไว้ไหนนั้นเปล่า ขอโทรศัพท์คุณแม่ แม่เสร็จแล้วไม่ใช่
ค่ะแยกกันเดินไม่ให้ชนกันเนาะคะ
เดี๋ยวนี้เขาน้องหมายัง
ค่ะ
อยู่ป่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ารู้จักกันแล้ว
จากกันแล้วอ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดิน อาจารย์ไม่ทำไม
เดี๋ยวตอนนี้ ทุกคนไปเดินจงกรมกันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ